โอ้สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ ผมมีข่าวสำคัญนะครับ ที่น้องชายท่านหนึ่งซึ่งติดต่อกัน ใน Facebook นะครับ ท่านได้ส่งข้อความ ตั้งแต่เมื่อ2 วันก่อน นะครับเป็นความห่วงใยพี่น้อง นะครับเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพครับ พี่น้องคงจะได้ยินชื่อของไข้หวัดนกนะครับ หรือว่า H1N1 ซึ่งระบาดนะครับ โอ้น่ากลัวอยู่หลายปีนะครับ2003ถ้าผมจำไม่ผิดนะ2003แล้วก็2009ประเทศไทยเราก็นะมีอาการ ระบาดนะครับแล้วก็หวาดกลัวกันไปทั่วนะครับ ทีนี้ ตอนนี้เนี่ย ได้มีคนตายนะครับแล้วก็เสียชีวิตก็แล้วกันนะครับคือเป็นญาติของน้องชาย ที่ส่งข่าวมานี่แหละนะครับ เขาบอกว่าเดี๋ยวขออนุญาตให้ฟอนต์ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับมองไม่ค่อยเห็นละตา เอาใหญ่ไปเลยอ่ะ ครับ คือเรื่องอโรคยาปรมาลาภาเนี่ยผมได้เรียนพี่น้องไว้เมื่อต้นปีนะ ว่าตัวเองเนี่ยป่วย แล้วก็อาการมันเป็นฟลูแบบหนึ่งก็เป็นไข้หวัดนี่แหละนะครับแล้วหนักมาก แล้วก็เลยรู้สึกว่าโอ้ชีวิตคนเรานี่สุขภาพสำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็ โรคสมัยนี้มันเดินทางได้ไวมาก ถ้าเกิดนะไข้หวัดนกที่ฮ่องกง นะครับมันอาจจะข้ามมาถึงที่เมืองไทยภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง จากจีนลงมาก็ใช้เวลาไม่เท่าไหร่เองแล้วคนมันเดินทางกันตลอดเพราะฉะนั้นเชื้อโรคก็เดินทางไวไปด้วยนะครับ คืออย่างนี้เมื่อ2 วันก่อนเนี่ย น้องเขาบอกว่านี่ ญาติของเขาเองนะครับเป็นเจ้าของบริษัท เคมีคอลระดับมีชื่อเลยนะครับ แล้วก็ได้เสียชีวิตลง อยากจะเตือนเรื่องการรับประทานอาหารนิดนึงนะครับผมก็เลยขอรายละเอียดกันไปว่าเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเป็นยังไง นะครับ ก็ น้องเขาก็ไปสอบถามรายละเอียดนะครับแล้วก็ได้ข้อมูลมาแล้วนะครับซึ่ง ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องนะน่าเป็นห่วง คือน้องเขาบอกว่าได้ข้อมูลจากญาติแล้วนะครับช้าหน่อยพอดีเขากำลังจัดงานศพอยู่ ญาติชื่อนะครับผมจะขออนุญาตไม่อ่านนะครับ นะอาการเริ่มต้น2 วันแรกนะครับ มีไข้ขึ้นสูง ปวดหัว จนเจ็บมือจะปวดหัวจนเล็บมือเล็บเท้าเขียว นะครับฟังนะ2 วันแรกมีอาการไข้ขึ้นสูงปวดหัว ปวดมากจนนะเล็บมือเล็บเท้าเขียว หลังจากนั้น ก็ทางญาติก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลพญาไท3นะครับก็แสดงว่าอยู่ในกรุงเทพ นะครับเข้าห้อง ICU เลยนะครับ ก็อาการดีขึ้นเล็กน้อยเล็กน้อยจึงมาพักต่อที่บ้าน แล้วได้ประมาณเกือบ10 วันนะ เป็นช่วงระยะพักตัวยังมีไข้อยู่ และหลังจาก10 วันก็ได้มีอาการปวดหัวมีไข้ขึ้นสูงอีกครั้ง นะครับก็เลยได้นำตัวส่งโรงพยาบาลก็ได้เข้าห้อง ICU นะครับที่โรงพยาบาลเดิม แล้วก็ในที่สุดก็หมอก็บอกว่าไม่สามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยไว้ได้เสียชีวิตเมื่อวันที่8นะที่ผ่านมานี่เอง เขาคาดกันว่านะครับ อาจจะทานเนื้อหมู นะครับ แต่เป็นไข้หวัดนกนะครับเมื่อก่อนเขาเรียกสวายฟลูก็เป็นชื่อของ สวายก็หมูนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมานะมันเผยแพร่ โดยนะครับ สัตว์ปีกนะครับ แต่ว่าทานเนื้อหมูมันก็ติดอยู่ในเนื้อหมูได้ด้วยนะผมก็ไม่ได้ใช่แพทย์นะครับแต่ว่า ก็เขาบอกว่าเป็นไข้หวัดนกนะครับ H5N1 นะฮะเป็นไข้หวัดนกเดิม H1N1 ใช่ไหมครับซึ่งเราก็ เคยมีประสบการณ์เกรงกลัวกันอยู่นี่ H5N1 เมื่อกี้ผมลองไปดูนะครับ ข่าวเนี่ยพี่น้อง ปรากฏว่าที่ประเทศไทยเนี่ยมันก็มีเว็บไซต์เขาบอกว่า เป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับ ข้อมูลเกี่ยวกับ เรื่องของไข้หวัดนกโดยเฉพาะเลยเขาเรียกไอ้ Bird Flu News Portal นะครับคือมีการอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง ไข้หวัดนกเนี่ยนะครับ อยู่ตลอดเวลานะครับ มีอะไรเกิดขึ้นที่ไหนและเป็นภาษาอังกฤษก็จะมีคนต่างชาติเขาเข้ามาดูนะครับ นะ แล้วผมก็มาไล่ดูข่าวล่าสุดเนี่ย ปรากฏว่านะวันที่15เดือนมกราเนี่ย ทางฝ่าย Commerce Official ก็ทางฝ่ายกระทรวง พาณิชย์เนี่ย นะเจ้าหน้าที่ของทางพาณิชย์บอกว่าไม่มี bird flu outbreak นะครับไม่มีการระบาดของไข้หวัดนก ผมไล่ไปนะฮะวันที่31ปลายเดือนกุมภาเนี่ยนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะก็บอกว่าทหารที่ว่าตายจาก bird flu นะไม่ใช่นะครับ เป็นทหารที่เชียงใหม่นะ ก็บอกว่าที่เสียชีวิตไปนั้นนะครับ ไม่ได้เป็น ไข้หวัดนก นะครับ แล้วไล่มานะครับ เราก็จะดูว่าตั้งแต่วันที่28เดือนมกราเนี่ยทางการไทยเนี่ย นะครับฝ่ายควบคุม โรคติดต่อเนี่ย ก็ได้ มี alert นะครับมีการประกาศเตือน นะครับสำหรับผู้ที่เดินทาง นะมีการจับหูจับตากันพอสมควรนะครับ แล้วก็วันที่7นะครับเดือนกุมภาซึ่งไม่กี่วันเนี้ย นะครับก็มีข่าวมา ว่า เรียกว่ามีการ ประกาศกันเป็นเรื่องเป็นราวว่า ให้ระวังในเรื่องของการติดต่อนะครับตามสนามบินต่างๆก็เริ่มมีการประกาศ ลักษณะอย่างนี้นะครับเชื้อโรคนะครับกรุงเทพคนเดินทางไปโอ้โหไปเที่ยวจีนนี่นะแป๊บเดียวค่าเครื่องบินก็ถูกนะครับไปฮ่องกงผมใช้2ประเทศแล้วไปวันนี้ไปไหนบ้างอะไปประเทศเวียดนามแล้วประเทศที่ผมกล่าวถึงเนี่ยพลเมืองแออัดนะครับ ยกเว้นเวียดนามอาจจะมีบางที่แออัดบางที่ก็อาจจะไม่แออัดแล้วก็เรื่องของความสะอาดเรื่องอะไรเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาอยู่แล้วแหล่งเพาะเชื้อเนี่ยฮ่องกงตัวดีนะครับแล้วก็ประเทศจีนในบางท้องที่ แล้วก็เราไปประเทศอย่างเวียดนามนี่ก็ต้องถือว่ายังไม่ใช่ปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นวันข่าวเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Bangkok 7 February 2014 นะครับ เขาบอกว่าที่สุวรรณภูมิเนี่ยมีการเตือนผู้ นะเตือนผู้โดยสาร ให้ ถือมาตรการในการป้องกันนะ อาการเนี่ยหวัดนกเนี่ยนะครับ เพราะว่า นะไข้หวัดนกนั้นได้มีการพบนะครับในบางประเทศในเอเชียนะครับ ก็นี่ก็มีการแจ้งกันมา ถึงแม้ว่านะจะยังไม่มีหลักฐานอะไรชัดเจนมากแต่ว่าเขาก็บอกว่ามันมีตอนนี้มันมีหลายโรคนะพี่น้องนะ Avian Influenza A H7N9 นะ มันก็เป็น อีกประเภทหนึ่งนะซึ่งพบในอดีต แล้วพวกนี้มันกลายพันธุ์พี่น้อง มันกลายพันธุ์ แล้วก็ในเคสของญาติของพี่น้องเนี่ยนะครับ เขาก็บอกว่าเป็น H5N1 ใช่ไหมครับมันซึ่งมันเป็นลักษณะของการแปลงรูปอะนะครับคือมันเกิดขึ้นมาปุ๊บนะครับทางการหรือทางการแพทย์เนี่ยเขาก็หาตัววัคซีนป้องกัน นะครับแล้วก็ตัวยาที่จะไปรักษาแต่ว่าเชื้อโรคมันก็นะมันเป็นอย่างนั้นนะครับมันก็ เปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างไปนะครับ พี่น้องข้อมูลเกี่ยวกับ โรคต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่าถ้าผมคงนะไม่สามารถจะบอกได้ทั้งหมดแล้วก็ไม่อยากจะไปประกันอะไรนะครับเรื่องการปฏิบัติเนื้อปฏิบัติตัวเนี่ยแต่ผมคิดว่าถ้าจะบอกพี่น้องแบบสั้นๆง่ายๆเนี่ยนะครับหนึ่ง เรื่องอาหารการกินเนี่ยล้างให้สะอาดอย่าไปกินอาหารดิบนะครับแล้วก็เวลาเตรียมพวกเนื้อดิบอะไรทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่เนี่ย นะครับ ก็มือที่เป็นแผลเป็นอะไรนี่ก็ระวังผมไม่ทราบว่ามันติดต่อทางไหนได้บ้างแต่ว่าต้องล้างให้สะอาดที่สุดแล้วเวลาปรุงเนี่ยต้องให้มันสุกเต็มๆ ถ้าไปซื้อก็เลือกซื้อจากแหล่งที่ทำความสะอาดดีหน่อยนะครับความสะอาดดีหน่อย แต่พูดถึงว่าต่อให้สะอาดอะไรยังไงเนี่ยถ้ามันติดเชื้อมาแล้วมันอยู่ในตัวสัตว์แล้วนี่ก็คงจะลำบาก นะครับ ทางการไทยก็น่าจะต้องนำมีการออกไปตรวจสุ่มตรวจ ตัวเนื้อสัตว์อะไรต่างๆนะครับเรื่องพวกนี้นะครับที่มันอันตรายเนี่ยเป็นเพราะว่า มันระบาดไปแล้วเนี่ยนะครับ มันติดต่อกันง่ายนะครับ จำได้เมื่อปี 2003 นี่ผมเดินทางไป งานสัมมนาที่แคนาดา นะครับโอ้ปรากฏอยู่ในช่วงที่มันกำลังระบาดพอดีแล้วก็ สยองเหมือนกันนะครับพูดถึงเนี่ยนะกลัว เห็นคนเอาผ้าปิดหน้าที่เพราะคนที่มาจากฮ่องกงจากจีนขึ้นสายการบิน ข้ามประเทศไปนี่มันเป็นนานาชาติแล้ว เราเห็นตรงนั้นก็โอ้นะมัน โลกเรานี่มันนะ เราคิดว่าชีวิตเรานี่มันโอ้โหมีภูมิต้านทานใหญ่เหลือเกินบางคนนี่ทำตัวใหญ่ครับฟ้าใหญ่ครับแผ่นดินนะจะปิดบ้านปิดเมืองจะยึดอำนาจหวังจะครองอะไรใหญ่โตนะครับแต่จริงๆเราเนี่ยนะครับมนุษย์เราเนี่ยลูกตะกั่วแค่นี้นะครับ วิ่งผ่านจุดในร่างกายก็ตายได้แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องหายใจเนี่ย หายใจเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับอยู่ในอากาศเชื้อโรคนะครับไม่ทันรู้ตัวป้องกันตัวเองไม่ได้ก็ตายไปก็มีหรือบางทีสิ่งที่เรากินเข้าไปทุกวันทุกวันเนี่ย นะครับเราไม่ได้เห็นว่าเชื้อโรคอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะนั้นก็อย่าประมาทเรื่องอาหารการกินทางการผมคิดว่าคงจะต้องนะดำเนินการในเชิงรุกนะครับเข้าไปดูแล นะตรวจสอบกันให้จงหนักเพราะถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่อง นะน่าเศร้าสำหรับทุกครอบครัวนะครับ อโรคยาปรมาลาภาแล้วก็ชีวิตชีวิตหนึ่งมันมีค่าเสมอนะสำหรับคนที่อยู่ข้างหลังนะครับถ้าคุณเสียไปแล้วเนี่ย นะครับก็ขอให้นะครับ หวังว่าข่าวนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นให้พี่น้องระมัดระวังเรื่องอาหารการกินนะครับ แล้วก็ นะถ้าสมมติใครป่วย นะครับมีอาการปวดหัวรุนแรงหรือเป็นไข้รุนแรงเนี่ยอยากจะให้พี่น้องนะครับ รีบไปหาหมอด่วนแล้วก็นะยังไงเนี่ยอย่านอนอยู่กับบ้านเฉยๆแล้วก็พูดถึงว่าอาการ สมมุติว่ากลับบ้านนะสมมุติไปหาหมอแล้วกลับบ้านมาเนี่ยแล้วอาการมันยังทรุดๆทรงๆเนี่ยก็อย่าได้ประมาทนะครับบางทีมันฝังตัวอยู่เป็น10 วันนะครับแล้วก็ถึงจะมาแสดงอาการ นะครับ ก็นะพี่น้องตอนนี้ถ้ามันเป็นเคสนั้นจริงๆซึ่งตรงนี้เนี่ย เท่าที่ผมได้รายงานข่าวเนี่ยเขาก็แค่เกรงว่ามันจะเป็นตัวนี้นะครับ หมอบอกกับญาติว่าไม่สามารถช่วยชีวิตได้เสียชีวิตเมื่อวันที่8นะครับคาดว่าผู้เสียชีวิตได้รับประทานเนื้อหมู เป็นไข้หวัดนก H5N1 ซึ่งกลายพันธุ์ ซึ่งคำว่าคาดเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคาดโดยคุณหมอหรือว่าคาดโดยญาติแต่เข้าใจว่าน่าจะมีคุณหมอนะครับโดยอาการต่างๆเนี่ย ซึ่งถ้ามันเป็นข่าวอย่างนี้ผมคิดว่าประชาชนเรามีสิทธิ์ที่จะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารนะครับผมก็หวังว่า หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนั้น นะครับ จะได้มาชี้แจงให้พี่น้องนะครับ แล้วก็ ถ้ามันเกิดเหตุที่มีคนเสียชีวิตแล้วเนี่ยไม่ธรรมดาละนะครับ ต้องให้พี่น้อง นะครับ ได้รับรู้ข้อมูลต่างๆ ให้คำแนะนำต่างๆ พี่น้องที่อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ พี่น้องคงสามารถจะไปค้นได้เลย H5N1 นะครับ หรือว่าเขียนคำว่าไข้หวัดนกที่ Google นะครับ มันจะมีข้อมูลต่างๆ มากมาย เรื่องของการป้องกันเรื่องอะไรต่างๆนะครับ ผมไม่อยากจะลงไปลึก เพราะว่าเราไม่ใช่หมอเลยไปบอกอะไรผิดแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหา ผมแค่มา alert นะครับ มาเตือนพี่น้องว่า มันมีกรณีของการเสียชีวิตจริง ๆ เกิดขึ้นแล้วนะครับ ที่ในกรุงเทพนะครับ แถวพญาไท เพราะฉะนั้นก็หวังว่าพี่น้องจะนะช่วยกันกระจายข้อมูลนี้นะครับ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนกับญาติกับมิตรอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ นี่มันเป็นเรื่องเกิดขึ้นแล้วจริง ๆนะครับ โอเคนะ ขอให้พี่น้องทุกท่านจงนะครับ อยู่รอดปลอดภัยเนาะอโรคยาปรมาลาภาดูแลตัวเองด้วยนะครับ สวัสดีครับ